ครับ ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปเที่ยว สวนผึ้งนะครับ ราชบุรี
เว้ย
ก็สวนผึ้งราชบุรีก็
เยอะเราไม่น่าข้างหลังอย่างนี้
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆแล้วก็
ไม่
กำลังจะออกจากบ้านครับ
บ๊ายบายเราไม่นักหลัง
<laughs> ลูก สนน่าดูเลยครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปนะครับ ว่าวันนี้ ผมจะพาลูกๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แล้วก็จะมีสถานที่สวยงามมากมายขนาดไหนก็วันนี้ จะไปถ่ายรูปด้วยนะครับเพื่อนก็ ด้วยตัวกล้องที่ผมซื้อมาใหม่เนาะเจ้าตัว Canon M10 นะครับผมซึ่งก็เป็นกล้องที่ มันออกมานานแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปครับผมว่า สถานที่ท่องเที่ยววันนี้จะสวยงามขนาดไหน แล้วก็จะมีอะไรที่ น่าสนุกกันบ้าง ก็ไปติดตามรับชมกันในคลิปครับผม ผมเริ่มต้นออกจากบ้านโดยเช็คเส้นทางจาก Google Map ก็ระยะทางประมาณ 170 กิโลครับ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 2 ชั่วโมง 40 กว่านาที แต่ว่าผมก็ไม่ได้ ขับ รีบอะครับเพื่อนๆก็ขับมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ชมบรรยากาศสองข้างทางก็ อากาศสดชื่นเย็นสบายครับวันนี้แล้วก็ระหว่างทางก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยครับผม แล้วก็ เราก็จะไปพักกันที่อำเภอสวนผึ้งก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยมาวางแผนกันต่อว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อครับ พอถึงที่อำเภอสวนผึ้งเราก็ตกลงกันว่าวันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่น้ำตกเก้าชั้นกันก่อนครับ แล้ววันพรุ่งนี้เราค่อยไปเที่ยวที่ สวนน้ำสวนผึ้ง กันต่อครับ เพราะว่าถ้าไปวันนี้ก็คือ อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้มาถึง ก็เป็นเวลาที่เกือบจะบ่ายโมงแล้วครับผม อ๋อเที่ยวน้ำตกเหรอวันนี้ โอ้พี่โลมาเที่ยวน้ำตกครับวันนี้มาเที่ยวน้ำตกเก้าชั้นครับ โอ้ยแดดร้อนมากเลยเพื่อนๆสถานที่เที่ยวที่แรก มาตั้งแต่บ้านตั้งแต่เมื่อเช้าครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า น้ำเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปหาข้าวกินก่อนดีกว่าครับ เอ้ยมาเร็ว เดินมาเลยครับ เอ้ยไปเที่ยวที่ไหนวันนี้ ฮะเอ้ยจะไปไหน สำหรับค่าเข้าที่น้ำตกเก้าชั้นก็ผู้ใหญ่คนละ 20 บาทครับ ส่วนเด็กก็ไม่ต้องเสียเงินครับผม เข้าฟรีครับ ลมลื่นเย็นสบายโอ้น้ำตก นี่อ่ะ แค่ชั้นหนึ่งก็พอแล้วนะไม่ต้องไปไกล ดูบรรยากาศให้เพื่อนดู กินข้าวที่น้ำตกครับ น้ำผม ครับ ถ้าอยากเล่นน้ำตกไหมครับ อยากเล่นน้ำตกกินข้าวกันนะครับผม
ไม่
กินข้าวกันก่อนครับผมตอนนี้
และหนูร้อนหรืออยากกระโดดน้ำอ่ะ
เดี๋ยว
ถ้าหนูอยู่ใกล้ตรงนั้นหนูกระโดดลงไปละ
โอ้ไหนน้ำตก นี่ไงน้ำตก กินข้าวก่อนครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำตกกัน
แล้วไม่อยาก
ลมลื่นครับเย็นสบายก็คนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม กับเอ้ยกับเยโรกับพี่ฟ้า น้ำเย็นสบายมากเลยครับ สนุกไหมครับ อุ้ย พี่โลอย่าไปอย่าไปลูกมันเลื่น โอ้ผีเสื้อสวยๆนี่ไง ดูดิต้นไฟกรอบแม่แม่นี่ เห็นไหมดูโหเห็นไหม อ้าวเอ้ย ถ่ายรูปกับป๊าโอ้โห น้ำตก9ชั้นโอ้โหเย็นสบายจังเลย นอนเย็นสบายเลยครับเพื่อน เอ้ย ช้า นะ โอ้โหดีจังเลยครับ แจงแล้ว เอ้ย สนุกไหม เอ้ย อย่าผลักกระป๋าสิกิโล จบเจ็บจังเลยครับผม โอ้โห โอ้ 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 กลับแล้วครับกลับแล้ว ไป
พรุ่งนี้ไปสวนน้ำใช่ไหม
วันนี้ไปเที่ยวสวนน้ำ
โอ๊ยเอ้ยเอ้ยจะไงล่ะ มันสนุกโอ๊ย ปล่อยแรงไม่ได้
เล่นกลางค่ำกลางคืนครับ
มัน ดูมีหมาด้วย
ไปแล้วลงเข้าห้องแล้วนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไป มันหนุกนี่นะตอนกลางคืนนะ ว่านี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรอ่ะ
รีสอร์ทยามค่ำคืน บรรยากาศยามเช้าเพื่อนๆ สดชื่นดีนะครับผมออกมาต่างจังหวัด <laughs> เขียวชอุ่มชุ่มชื่น อยู่แถว อำเภอสวนผึ้งครับเพื่อนๆเช้านี้ ก็ มาพักรีสอร์ท ในสวนเนาะโอ้โหเห็น หมอก ขึ้นแต่เช้าเลยครับแต่ว่าตรงที่รีสอร์ทนี่ไม่เห็นหมอกเนาะ หมอกจะอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อน นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่า ดูเงียบสงบดีนะครับ รีสอร์ทอยู่ ในสวนครับ อยู่กลางสวนนะ เงียบสงบดีมากเลยครับ รูปวิวได้แป๊บเดียวครับเพื่อนๆฝนตก บรรยากาศชุ่มฉ่ำมากเลยครับวันนี้ โอ้โห <laughs> เย็นสดชื่นสบายว่าจะพาเด็กๆไป สวนน้ำสวนผึ้งก็ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่าวันนี้เพราะว่าฝนตก น่าจะพายุเข้าครับแล้วก็ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศก่อนจะมาแล้ว โอ้โหชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลย ดีนะครับที่ <laughs> เอาโดรนลงมาแล้วก็ฝนหยุดพอดีไม่งั้นเนี่ยโดรนเปียกฝนยุ่งเลยครับผม ก็เป็นโดรน DJI Mini E นะครับผมก็ซื้อมานานแล้วตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับเพื่อน นู่นไงหมอกอยู่นู่นนู่นนะ
<laughs> ดูหมอกเหรอ
นู่นหมอกอยู่ไกลๆนู่น
ถ้านั่นน่ะนะ
นู่น
ตรงภูเขาเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะเป็นก้อนยาว
อืม
สวยมาก
ครับ
ค่ะ และยิ่งตอนหน้าหนาวอีกนะ
ครับ
พอกันทางเหนือ
อืม
เราพูดวันเนี้ย เป็นศอกเลยอะที่ฟันมันออกอ่ะ
แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็เห็นแหละครับหรือว่าต้องไปอยู่ใกล้ๆ
เห็นค่ะ อยู่ตรงนี้ก็เห็น โทษนะคะ ขอกวาดตรงนี้ให้หน่อย
ไอ้ก็เดินอยู่คนเดียว
มาแล้วครับมาลงมาพี่โล
กินข้าวกัน
อืม
พี่โลลงมาเลยลงมาพี่โลลงมาแล้ว
อืม
แล้ววันล้มพี่เอะเลยเหรอ
พี่โลลงมา
อืม
คนเท
ก็จูมือไงจูมือลูกเดินลำบากเห็นไหม
เดินเอาน้ำฟ้าเดินไปสิ
น้ำฟ้าช่วยสิดูสิเนี่ยต้องถึงกับไปจับมือเอ่ยเอ่ย
น้ำฟ้าไม่เข้าร่มเหรอ
เอา
อ้าวร่มเลยฝนก็ไม่มี
เอา ฝนไม่มีแล้วเหรอ
มี
ฮะ โอ้ยลื่น
แค่ฝนตกบ่อยๆก็ทำให้เราเป็นหวัดได้
โอ้ยดูดิ ตอนนี้ไม่ทำให้ตอนพี่โลเดินตรงนั้นพี่โล
โอ๊ย
เอาแล้วฝนมาแล้วฝนตกแล้ว
อะไรขบคอย
อันนี้ จูมือท่านนี้จูมือพี่โลอย่าจูมือ โอเค
โอ้บรรยากาศ โอ๊ยปวด
หัว
ไม่ข้าวกินของ
มาได้ไม่เป็นไร
ไป
ให้อาหารปลากันครับ ที่
อ่ะ
ไปแล้วไปให้อาหารปลาปลาสารพัดมากมายไม่รู้มีปลาอะไรบ้าง
รีสอร์ทสวนนพรัตน์ ไม่รู้มีปลาอะไรบ้าง
บ่อโคตรใหญ่เลย
นี่ไงตรงนี้ไง อย่าลงไปลึกนะเดี๋ยวตกน้ำ
ปลาไม่มาเลย ปลาจะให้
ป้อนให้
เฮ้ยมี
นี่ไง
เฮ้ยทำไมตัวน้องปลาไม่มากินเลย
อืม
โอ้ยปลาตัวใหญ่มาก โอ้
มาขึ้นรถ ขี่ไปเดินทางต่อครับเราจะไปเที่ยวสวนน้ำต่อขึ้นรถ จึ้ง ไปพี่โลขึ้นรถเร็ว ขึ้นไป
อาป้าลูกบอล
ครับลูกโป่งอยู่ข้างหน้าลูก ขอบคุณเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ